สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบพ่อกับทั้งร้านประกิจรถไถกันแล้วมื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่ สิบแปดธันวาคมสองห้าหกหกครับพี่น้องมื้อนี้มีรถไถคันหนึ่งมาให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้อาจจะเป็นคลิปบ่ยาวปานใด ก็เป็นบ่ฝอยนะ ก็เป็นคลิปอ่ารถไถ เอ็ม ห้าพัน เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ห้าพันซุปครับแม่นคนอื่น คันนี้ สีสันโดยรวมกะเดิมๆครับสีสันโดยรวม คันนี้ถือว่า ราคาบ่สูงสำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่น เพิ่นอยากสิ เอ่อ ได้ เอ็ม ห้าพัน สำหรับลูกค้าบางคนที่ว่าเพิ่นถามหาตามหา ราคาบ่แรง ราคาอยู่ สองแสน กว่าๆถือกว่าสามสิบหกถือกว่าสี่สิบห้าบางคันด้วยซ้ำเป็นรุ่นใหญ่เหมาะสำหรับงานบุกเบิกงานไฮ งานไฮงานแบบ ในภูเขาสิเหมาะ ก็คือคันนี้นี่มาเบิ่งก่อนครับว่าได้หยังมาแน่เนาะ คันนี้ก่อนอื่นเลยเป็นรถติดเทอร์โบมาเด้อพี่น้องรถติดเทอร์โบอืมติดเทอร์โบ ได้เทอร์โบมาพร้อม ปกตินี่ก็ ซ้ำหาสิบแรงนี่ขึ้น up level up ซีซีขึ้นไปอีกพอมันติดเทอร์โบมันสิแฮงขึ้นกว่าเก่าว่าซั่นไป สภาพ ยาง ยางหลังนี่หนึ่งอ่าคิดว่า น่าสิเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่ายางหลังนี่ Bridgestone ตั้งแต่มือออก เบิ่งมีมีหัวแตกงาแต่ดอกยางพอมีอยู่ ยางหน้านี่ก็เหลือบ่หลายเหลือซ้ำๆกันอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสิราคาบ่แรงเพราะว่ายางมันบ่ค่อยงามคันนี้แต่ว่าตัวต้นรถเครื่องเครื่องนี่โดยรวมโอเคอยู่ มาพร้อมกับอุปกรณ์ดันดินหนาผานหลังครับพี่น้อง ดันดินหนาของตาสร้างอ่าใบยังเหลือหลายอยู่ครับ ใบบ่มีสอดครับ ใบบ่สอดรถคันนี้บ่ค่อยได้ดันดินมันใด ปกติแล้วรถ เอ็ม ห้าพัน นี่สิ สิหนักไปทางบุกเบิก มั่งป่าม่านโพน มั่งป่ามั่งโพนอ่าแต่รถคันนี้บ่ถือว่าได้ดันดินมันใดเพราะหยังหนึ่ง ใบดันยังหนาๆขอบสียังเหลือ ปากใบดันยังมีบูสลัก เดิมๆอ่าบางคันนี่เบิ่งก็บ่ได้ครับบางคันนี่ยังโคตรหลวมอ่ะ คันนี้ถือว่าโดยรวมแล้วโอเคอยู่ คันนี้ บอดี้ก็ประมาณ ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เพราะว่าราคาบ่แรงเดี๋ยวสิบอกว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงก่อน ผานหลัง ผานหลังนี่เป็นผานเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผานเจ็ดผานเจ็ดขี้ไถมุนดีเด้ ใบหนาอยู่ครับ อ่าผานเจ็ดใบหนา บูสลักแน่นๆเลย โค้งโค้งผานเนี่ยดีบ่ทันเคยเชื่อมบ่บ่มีห้อยเชื่อมนะพี่น้องบ่มีห้อยเชื่อมหนักดี ด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็สิเห็นห้อยซึม ของคานเอ่อหยังก็ นิดนึง อันนี้ก็คือ บอลลากมาใหม่สดๆร้อนๆ ไปลากรถมา คันนี้มีทะเบียนนะพี่น้องเด้อรถปีห้าสามคันนี้รถปีห้าสาม รถปีห้าสาม โดยรวมเราพอใส่สำหรับราคาสองแสนกว่าบาท เดี๋ยวสิมาลองสตาร์ทลองไถ ลองไถลองนั้นให้เบิ่ง มันเฮียงบ่ มา ลองกันเลย วันดำครับวันดำ โอ้ ไงฮะ แฮงดีอยู่ แฮงดี โอเคอยู่ ไงแฮงดี เอาบางน้ำ โอ้น้ำนิ่งดีครับผม ไอไปขายมีไอบอ ผมมีไอซ์เลยพี่น้องเด้อ ลูกปืนหนานี่ถือว่าแน่นโอเคอยู่ครับ ลูกหมากก็แน่นดี ทางนี้นิดนึง นิดนึง ก็ลูกหมากแน่นดีอยู่ โดยรวมแล้วพอใส่ครับสำหรับราคาสำนี่ เปิดราคาไว้อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทสำหรับพี่น้องที่ว่าตามหา เอ็ม ห้าพัน เนาะ พอใส่มีเทอร์โบพร้อมมาเบิ่งเทอร์โบเพิ่นครับ เนี่ยเทอร์โบเพิ่นมีเอ่อ คอยล์ฮ้อนให้พร้อม เทอร์โบเทอร์โบ กรองเปียก โอเคเลย โดยรวมแล้วพอใส่อยู่ครับราคาบ่แรงราคาซ้ำสี่สิบห้า ถือกว่าสามสิบหกซ้ำได้คันใหญ่ไปใส่พี่น้องเอ้ย ผานกะ ผานกะเป็นผานเจ็ดงามๆหางบ่กระตุก ข้างไว้ได้เลยเนี่ยหางบ่กระตุก สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อราคานี่ ลดได้บ่หลายคันแม่นมาขนเองนี่ คิดสองแสนสี่แต่ว่าคันแม่นไปส่งให้สามร้อยกิโลเมตรนี่ขอราคานี่เด้อครับสองแสนสี่หมื่นห้าพันเด้อเพราะว่า เอ่อ มันโดยรวมแล้วพอใส่อยู่นะเพราะว่าผมก็บ่ได้ลงแพง คันใดมันมันพอพอแบ่งปันให้ได้ผมก็แบ่งปันให้อยู่ ต้องบอกพี่น้องไว้ก่อนบางเทื่อว่าบางคนนี่ เพิ่นสิมาต่อหนักๆคือผมนี่ ผมนี่ มันบ่แม่นว่าบ่อยากให้ลดเด้มันบ่แม่นอยากว่า คือผมนั่นลดได้นิดๆหน่อยๆคือลงให้ถูกแล้วสำหรับ เอ็ม ห้าพัน คันนี้ก็โดยรวมก็พอใช้เบิ่ง พาเบิ่งเครื่องพาเฮ็ดกงเฮ็ดงานดันดินกองใหญ่ๆนี่แฮงดีสภาพโดยรวม โอเค เอ่อ ลงแล้วละบ่หลาย ฝากไว้เนาะวงอมใจอีกคันหนึ่งครับ เอ็ม ห้าพัน ซุปปีห้าสามพร้อมเล่มทะเบียนราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท โอ้ไทยก็ได้เด้แต่ว่าห่างมากกว่าลาว กะสำหรับพี่น้องคนใดอยากลองขับลองไถมาเบิ่งได้ครับอยู่บ้านจันเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า คือเก่าเหมือนเดิมครับผมพี่น้องซื้อรถไถต้องได้ลอง รถราคา สองแสน สามแสนอย่างน้อยๆก็ได้มากลมซองเบิ่งทั้งใต้ทั้งหยังก็เบิ่งก็ยังดีแต่ว่าขับแม่น้ำมันจะได้ร้านสร้างปีกอากาศส่งให้ได้คือเก่า เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่ว่าหลายอย่าห่างขอบคุณหลายพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณหลายที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณหลาย เอ่อร้านอยู่ในร้านอย่างนี้ก็ มา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ่งนิดนึงก่อน อุปกรณ์ก็หลายอยู่นะครับโรตารี่นี่หลายๆเลย ราคาเริ่มต้นที่หมื่นกว่าบาทครับโรตารี่ตามสภาพเมตรหกสิบเมตรแปดสิบมีหมด เครื่องเครื่องขุดหลุมต้นไม้ก็มีผานบุกเบิกก็มี รถแบ็คโฮก็มีขายหมดที่ศูนย์ท่านี้บอลรีวิวพอเอาไปใส่งานอยู่มือนี้เอาไปใส่เถอะเอาไปอัดเฟืองรับจ้างมามือนี่ เครื่องอัดเฟืองก็มีขายอยู่สองเครื่องครับราคาอยู่ประมาณบ่ถึงสองแสนรถใส่เต็มที่เลย เนี่ยอัดเฟืองมาสดๆร้อน หนึ่งสามศูนย์พัดทั้งสองโตเครื่องอัดเฟืองราคาบ่ถึงสองแสน มาโหลดมาต่อรองเมือง แต่มีสี่สิบห้าคันนี้เขามาใหม่กำลังเช็คอยู่คันนี้สิส่งลูกค้ามาเบิ่งครับ เอ่อสำหรับสามสิบสี่มีเขามาใหม่อยู่สองคันนะพี่น้องเด้อสามห้าปีประจำแล้ว สามสี่มีเขามาใหม่อยู่สองคัน คันนี้พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งว่าเพิ่นอยากให้เก็บงานให้เก็บสีให้ เนี่ยเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้น เก็บสีสัน เก็บสีเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่หมดคันเนี่ยออกมาเนี่ยโอ้งามเลย บ่ผิดหวังครับที่นี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้ได้สีผานก็เฮ็ดให้ใหม่ สีผานก็เฮ็ดให้ใหม่ สำหรับพี่น้องมาเบิ่งแล้วอยากให้เฮาเฮ็ดหยังให้เฮาเฮ็ดได้หมด เปลี่ยนยางใหม่เปลี่ยนของเหลวใหม่ ยังไงได้ผานใหม่บ่มักผานนี่มักผานนั่นได้หมดเอาแค่ดันดินหนาก็ได้ เอาผานหลังก็ได้ได้หมดตามใจพี่น้องหมดทุกคน มื้อนี้ก็บ่หลายอย่างห่างนะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับ ลาแล้วครับสวัสดีครับ
บอกให้ซ้ำไว้ให้พ่อบัวฟ้าแล้วก็บังบัง